ดีครับคอนเซ็ปต์ดีมากเลยผมชอบมากเลยก็ตอนแรกก็เราคิดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าเป็นเขาจะเล่นคำนี้ออกมา
ใช่ เล่นความเป็น Family มาก
คิมเบอร์ลี่หมาก Family หมากโอ้
เออ
Family หมากน่ารักเลย
บนเวทีก็ บนเวทีก็คนงงๆว่าเหมือนพรีเวดดิ้งหรือเปล่าเลย
เออดูดูหวานอะไรกันบนเวทีเหมือนเปิดตัวคู่รัก
อ๋อ
อ่าก็เอ่อ storyboard มาแบบนั้น
อ๋อ
ใช่ ก็จริงๆก็เราก็เห็นเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่เคยแบบเปิดขนาดนี้อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าก็ด้วยความที่เป็น
เออไม่เคยเปิดขนาดนี้ใช่
Family Mart แล้วก็เต็มที่
ในงานในงานบนเวทีคือหวานมากนะ
จริงเหรอ
ใช่เมื่อกี้อีกนิดเดียวเกือบโดน
พี่อ้นชมดีครับ
เออเขินมากเลยอ่ะ
พี่อ้นชมดีครับ
แต่หมากก็น่าจะจากใจอะเนาะคนนี้แบบคนสุดท้ายของ
หน้าแดง
เออประโยคเมื่อกี้
ชีวิต
ใช่
มันทัดใจมาก
เหรอ
เออ
เหรอครับก็
ทับใจเลยเหรอ
ก็ก็ตามนั้นครับตามนั้น
พูดอีกทีได้ไหมคะ
พูดอีกทีได้ไหมคะ
บอกว่าอะไรนะพูดว่าอะไร
คนสุดท้ายของชีวิต
ก็คนนี้ก็คนผมมั่นใจแล้วก็เป็นคนสุดท้ายแล้วครับ
คิมล่ะคะ
ดีดีมาก
คิมล่ะคะ
ก็เหมือนที่พี่หมากพูดเลยค่ะค่อนข้างมั่นใจแล้วค่ะว่า คงจะคงจะรอดไม่รอดมาเจ็ดปีแล้ว
ใช่วันนี้เราก็เลยมาเปิดตัวเป็น Family Mart กัน
กลับเข้ามา
ใช่ ทั้งวันนี้แล้วก็ในอนาคตไง
โอ
เอ้อ
ยอ่ะแล้ว Family หมากจริงๆยังไงคะตอนนี้หลายคนก็ลุ้นเหลือเกิน
Family โอเคมากเลยครับ Family ตอนนี้โอเคมากครับก็น่าตามนั้น
ไม่ถึงอะไรหมายถึงว่า Family Mart หรือว่า
Family ของหมาก
มาก
อ๋อแค่ที่
มาก
งงไปหมดแล้วเนี่ย
โอเคมากครับโอเค
อ่ะอย่างอย่างคลิปกาบีที่มันมีช็อตที่จับมือเหมือนสวมแหวนหลายคนก็ เอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ยยังไงขอหรือเปล่า
หรือจะหรือยังไง
เปล่า
อันนั้นแหวน
อันนั้นแหวนที่
แหวนแหวนเก้า
ที่เอาเอาให้เฉยๆไม่มีอะไรครับแล้วก็ที่ลงจับมือกันก็แบบบรรยากาศมันสวยไงเราชอบครับผมชอบ
ที่ให้เจ็ดปี เพลงมันเพราะ
ใช่ก็นั่งชิล
มันมันมี moment ไหมคะอยู่ดีมาจับมือกันในลักษณะนั้นอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้คือ moment ยังไง
เป็นชาวบ้านอยากรู้ moment ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจับมือแบบนั้น
อ๋อพอดีว่าเราไปเที่ยวกันแล้วก็ทางโรงแรมเขาจัดเอ่อโต๊ะดินเนอร์ให้สวยอะไรเงี้ยได้ได้มองเห็นพระอาทิตย์ตกด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุขมาก
แล้วก็
บรรยากาศมันได้
องค์ประกอบในโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันสวยดีค่ะพอแบบ มือดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยก็เลยลองถ่ายถ่ายเก็บไว้
ก็เลยต้อง ก็เลยต้องแหวนสักนิดนึง
ปิดแต่ไฟ follow วินาทีนั้นมันบรรยากาศมันชวนให้ลองอยากขอเลยไหม
นิดนึงนิดนึง
ๆแน่ๆพี่ไม่ต้องถามหรอกพี่อะไรคือแบบถ้าถ้าถ้าจะถึงเวลานั้นจริงๆอ่ะพวกพี่ก็ต้องรู้ก่อนอยู่แล้วล่ะเออพี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะ
เออ หรอ
ครับ
เขาจะบอกเราก่อนเหรอ
<laughs>
<laughs> แล้วคิมล่ะพร้อมไหมล่ะ
ค่ะ
พร้อมไหมล่ะเราอ่ะ
เออ ก็ต้องน่าจะเหมือนกันรอจังหวะค่ะรอหลายๆอย่างทำงานก็ยังต้องทำอยู่แล้วก็
เก็บเงินเก็บเงินนะเก็บเงิน
เก็บเงินอีกสักนิดนึง
อ่า
ยังไม่ถึงขั้นต้องแต่งหน้ารอนะ
ยัง ไม่รีบไม่รีบไม่รีบค่ะ
อ่าอ่าแต่ชุดว่ายน้ำเห็นว่าลงรูปลงแล้วส่วนอนุญาตให้ผ่าน
ใช่ค่ะ
ให้ส่งให้ผมดูสามรอบ
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
ยังไงคะ
รูปสามรอบเลย
ลุกสามแล้ว
เราก็ไม่แน่ใจว่าแบบมันโป๊ไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แล้วก็สกรีนยังไงเผื่อแบบงานอื่นอะไรอย่างนี้ไงเออก็ เซ็นเซอร์ให้หน่อย
มีรูปที่ไม่ผ่านไหมคะที่
มี
โอ้มี
ยังไงคะ
<laughs> มีเยอะมีเยอะ
แสดงว่ามีหลายมุมที่ส่งไปแต่ว่า
มีเยอะ
รอดคือมุมนี้
ใช่ใช่
ที่ผ่านอนุมัติ
อนุญาต
แต่กับชุดอะไรไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมหมากว่ามันแบบ complete อะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาจริงๆเขาก็โตมากมากแล้วครับก็เขาก็ไม่เห็นเป็นไร <laughs> มันก็ไม่ได้ผิดดูผิดอะไรครับ
ปกติพอไปทริปอะไรที่แบบว่าคิมจะต้องถ่ายอย่างเงี้ยจะต้องส่งชุดให้ดูก่อนไหมว่าเอาชุดนี้ไป
ค่ะ
ใช่ครับ
นะอะไรเงี้ยหรอ
ใช่ครับ
เป็นคำสั่ง
เป็นคำสั่งเหรอ
<laughs> ไม่เขาก็น่ารักไงเขาก็แบบไม่อยากให้แบบ หวงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือแบบเราจะเราจะถามหลายๆคนแบบว่าแบบชุดนี้มันเหมาะสมไหมแล้วก็ถามหมากด้วยแล้วก็
แล้วเรา ได้แล้วพอแล้ว
ถามที่บ้านด้วยถามเพื่อนๆด้วยว่าแบบเออถ้าลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือตกลงแบบมีคิดเยอะมากค่ะ
แล้ว
เยอะเยอะ
ก็ก็คิดเยอะนะแล้วก็กลัวดราม่าด้วยอะค่ะ
เอา
แบบแบบไหนที่หมาก
ทำไม
เดี๋ยวนี้เยอะ
รู้สึก
sensitive มาก
แบบไหนที่หมาก
ฮะ
เลย
รู้สึกว่าไม่โอเคชุดนี้แบบห้ามใส่เกิน limit
โอ้
เอาเสื้อคลุมออก
มันมันมันแล้วแต่มันแล้วแต่โพสต์มันแล้วแต่มันแล้วแต่เออใช่
ใช่มันแล้วแต่โพสต์จริง
อาจจะอย่างที่มันณเดชน์ก็เข้าไปแซวหวานจนจะอ้วก
หวานเกินจะอ้วกเออเพื่อนเพื่อนแซวอ่ะ
มันก็กวนไปอย่างนั้นแหละครับผมเข้าใจอารมณ์เลย
ๆนางก็ไม่ควรจะพูดประโยคนี้เลย
เออ
ยังไงคะคู่นนเขายังไง
จริงๆจริงๆเราก็หมั่นไส้เขาเหมือนกันครับ
มันไส้มากทุก
อ่า
เออ
วันนี้ยังไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่แล้ว
ไปกันใหญ่เลยเหรอ
ใช่ จริงแบบ
มันยังไงอาการมันเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาก็แบบ
สิ่งที่พวกคุณเห็นนะยังน้อย
เต็มที่อะ
โอ
สิ่งที่พวกเราเห็นเนี่ยโอ้โห
้
หมั่นไหมหมั่น
ดีแล้ว
หมั่นไส้หมั่นไส้แหมทำมาเม้นเรา
ไหมพอมาเจอกันหมั่น
ใช่
เขาก็น่ารักเหมือนกันครับผมน่ารักมาก
เวลาไปไหนด้วยกันสองคู่เนี่ยจะต้องมีการแบบรับในการหวาน
หวานหวานแข่งกันนี่เหรอ
ขิง
ๆโห
ขิงใส่กันหรือเปล่า
ขิงใจกัน
ไม่เลยผมไม่ได้ไม่รู้ดิไม่รู้สึกเลย นะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ครับเราก็ผมผมว่ามันเป็น feeling แหละสำหรับคนเอ่อสำหรับสองคู่อ่ะอันไหนที่เราอยากลงอันไหนที่
เนี่ยหวานเกินมือไม้สั่น
อันไหนที่เราอยากลงอันไหนที่เราจะเป็นภาพที่เก็บความรู้สึกของเราดีๆไว้อย่างเงี้ยเราก็อยากจะเก็บไว้ในความทรงจำของเราเพราะว่า ไอ จี มันก็คือ ทรงจำของเราอันหนึ่งเลยนะฮะ
เห็นณเดชน์บอกว่าจริงๆอ่ะแซวกันหนักมากกว่าในไดเรก
ใช่ หลังไม่เยอะเลยอะ
อ่า
อ่ะถามถึงบ้านที่เขาใหญ่ที่พี่หมากลงใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
อ๋อ
สบายดี
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
สวยงามมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดีใจภูมิใจมากเลยอ่ะพอเราเห็นแล้วเราก็เข้าไปแล้วก็ชื่นใจอ่ะเออมันเป็นสิ่งที่เรา ทำเองกับมือสร้างเห็นมากับดินอะไรเงี้ยเออ
เป็นตามแบบที่วางเอา
ครับ
วางไว้หรือเปล่า
ไว้เป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะเลยอะค่ะ
ใช่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรด้วยดีโชคดีมากเลย
ไม่ไม่บานด้วยเหรอ
งบก็เป๊ะ
ไม่บาน
ไม่บาน
ไม่บานครับไม่บาน
เป็นความโชคดีของคนสร้างบ้าน
โชคดีมากเลย
ค่ะ
โชคดีมาก
หมดไปเท่าไหร่คะ
เออหมดไปเท่าไหร่
โอ้ย อย่าอย่าบอกไม่บอกดีกว่า
อ่ะ
เออใช่
สิบหลักเอ้ยไม่ใช่
เอาบอกหลักบอกหลัก
เป็นเป็นสิบ
หลักสิบล้าน
โอ้ยไม่ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอก
ไม่เอาไม่บอกเลยอะ เป็นเป็นบ้านพักตากอากาศเล็ก
ใช่ จริง ๆ มันก็ไม่ได้เออ มันเป็นบ้านเล็กๆแหละครับ
ๆไม่ได้ใหญ่
อืมเอาไว้แบบหน้าหนาวอะไรเงี้ยอากาศดีๆเราก็จะแวะไป
เห็นมีแต่เพื่อนๆบอกอยากไป
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ได้ไปหรือยัง
ได้ไปได้ไปลองดูไหม
ก็ลองแล้วแล้วก็ไปวันหนึ่งแล้วก็มีพี่เอ่อที่รู้จักกันไปด้วยอะไรเงี้ยเออ
มีวันนั้นไปวันหนึ่ง
ก็ก็
มีดาวตกด้วย
ตามนั้นใช่ แต่ผมไม่เห็นนะเขาเห็น ผมหันมาคุยกับเขาพอดีก็เอ้าหันกลับไปหมดหายไปแล้ว
ใช่แบบชิลมาก
ถ้าบ้านหลังนี้อยู่ตัวว่าเราสร้างด้วยกันก็ก็ไม่ขัดใจกันเลย
ไม่เลยฮะไม่เลยใช่
ไม่ไม่มีอะไร
แต่อย่างนี้มันก็เกื้อเกื้อกูลกันนะสิ
นี
หมากตามใจมาก่อน
่
อ่า
เราก็ชอบในสิ่งที่เขาชอบ
อ่าอ่ะหลังนี้เสร็จแล้วเรือนหอต่อไปใช่ไหมคะ
ที่ไหนดี
ที่ไหนดี
ยังไง
มีใครแบบเออไดเรกมาได้ไหมฮะ ว่าแบบมีบ้านจะขายแถวแถวในกรุงเทพนะ
ไม่สร้างแล้วเหรอซื้อต่อเลยเหรอ
ซื้อต่อซื้อต่อ
เออไม่ทำ
ยังยังยัง
ไม่ไม่เราก็ดูดูกัน อืมดูดูกันเรื่อยๆครับไม่แต่เราก็ไม่ได้รีบนะ
แพลนหรือยังคะว่าจะตรงไหนยังไงย่านไหน
เรื่อง
ยังเลย <laughs> ไม่รู้เลยค่ะ แล้วแต่ว่าอนาคตจะจะพาเราไปไหน
ใช่
ที่ไหนแบบสะดวกอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องเรือนหอ
ยังยัง
โอเคค่ะ
ครับ